ทุกๆวัน มีนักท่องเที่ยวนับหมื่นคน ทั้งชาวไทยและต่างชาติ หลั่งไหลเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงคราม หนึ่งในจังหวัดท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทย แต่ด้วยพื้นที่ที่สลับซับซ้อน ซึ่งประกอบด้วยชุมชนเมือง ตลาดขนาดใหญ่ แม่น้ำลำคลอง วัดวาอาราม และสวนผลไม้ การดูแลความปลอดภัย จึงเป็นความท้าทายที่สำคัญ ในอดีต การรักษาความปลอดภัย และการจัดการจราจรทำได้อย่างจำกัด เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานในการเข้าถึงที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุด หรือช่วงชั่วโมงเร่งด่วน ที่การจราจรหนาแน่น หรือในพื้นที่ที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึง แต่ในวันนี้เทคโนโลยีโดรนสายตรวจอัจฉริยะ จะมาเปลี่ยนทุกอย่างด้วยระบบกล้องความละเอียดสูง ที่มองเห็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบติดตามอัตโนมัติ และความสามารถในการบินต่อเนื่องสูงสุดนานถึง สี่สิบห้า นาที ทำให้การเฝ้าระวัง การแก้ไข การสั่งการ และตอบสนองต่อเหตุการณ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดรนจะทำการบินตรวจแบบอัตโนมัติ ตามเส้นทางที่สถานีตำรวจกำหนดจุดตรวจไว้ในแผนที่การตรวจ โดยจะครอบคลุมพื้นที่สำคัญ ในส่วนของเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ตลาดร่มหุบ ตลาดเทศบาล ร้านทอง วัด รวมไปถึงสถานที่สำคัญ และจุดเสี่ยงเฝ้าระวังพิเศษ ซึ่งมีความเสี่ยงสูง เช่น จุดจอดรถ ท่าเรือ เส้นทางเปลี่ยว จุดตัดการจราจร ที่ศูนย์ควบคุม เจ้าหน้าที่ซึ่งนั่งควบคุมผ่านจอภาพ จะทำการวิเคราะห์เหตุการณ์แบบเรียลไทม์ สามารถตรวจจับพฤติกรรมต้องสงสัย แก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัด หรือเหตุฉุกเฉินได้ทันที และสามารถแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินที่อยู่ในบริเวณได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพบบุคคลต้องสงสัยจะกระทำความผิด โดรนสามารถติดตามคนร้าย และส่งให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินได้ทันที เพื่อเข้าทำการตรวจสอบ ป้องกันการก่อเหตุ หรือเข้าทำการจับกุม หรือเมื่ออุบัติเหตุ โดรนจะบินสำรวจ ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถประเมินอาการบาดเจ็บ ตลอดจนวางเส้นทางที่เหมาะสม ให้รถพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้าไปยังที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุด ด้วยระบบนี้ เราคาดหวังว่าจะสามารถลดเวลาในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ และลดการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถตรวจครอบคลุมพื้นที่เฝ้าระวังได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญจะช่วยลดอัตราการเกิดอาชญากรรมลงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โครงการนี้จะช่วยยกระดับการรักษาความปลอดภัยของจังหวัดเรา ให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
รัฐบาลมีนโยบาย เรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ ภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอย่างประเทศไทย ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ แต่เนื่องด้วยสภาวะปัจจุบันนะครับกำลังพลของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามมีปริมาณน้อยลงทุกๆปีนะครับสวนทางกับปัญหาอาชญากรรมและเหตุที่เกิดขึ้น สายตรวจโดรนอัจฉริยะ จึงเป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเรานะครับเชื่อว่า จะสามารถลด อาชญากรรมลงและตอบสนอง ต่อเหตุที่เกิดขึ้น ได้เป็นอย่างดี
ระบบนี้จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้นมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก หรือกรณีการจัดการการจราจรที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ในพื้นระนาบเดียวกัน และทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยมากขึ้น นี่คือก้าวสำคัญของสมุทรสงครามสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ ที่นำเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนอย่างแท้จริง เพราะความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน คือหัวใจสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองของเรา ตำรวจสมุทรสงครามทุกนาย จะร่วมกันทำให้เมืองแห่งสายน้ำแห่งนี้ สุขสงบอย่างสมบูรณ์
ทุกข์ร้อนมีภัย เรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม